ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาคลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ 1 สิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม เราไปชมกันเลย เราก็ไปชมกันเลย เจ้านิล้านนา เจ้าล้านนาก็ฝากมา4คู่ 2ตะโบนกลับตัว 03 05 21 29 ฝากมา4คู่ ต่อมาครับใบนี้ ขวน แนวทางชุดบน 61 71 81 91โทษที93 4คู่61 71 81 93เจ้านี้ครับ ฝากมาแนวทาง3ตัว540 541 940 901 731 730ล่าง43 93 24 25ต่อมาเจ้านี้เลยมนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ฝากมาบน01561 5161เด่น1รอง0ก็เป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝัน สายต่อจว ต่อมาเลย เจ้านี้ สองเจ้าผสมคู่มูล2ตัว51 61 71 81 52 62 72 82 53 63 73 83 54 64 74 84สองเจ้าไม่ชน คนโคราชและก็เอกเพน ไม่ชนจับคู่2ตัวบนตรงต๊ด ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยฟังมาแนวทางดับล่างตัวเดียว ซึ่ง อดีตที่แล้วก็ฟังมาดับ7แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาดับ1ดับ1อดีตที่แล้วก็ดับ7แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมาดับ1เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ สั้น ตามฝาง ฝากมาคู่2ตัว94 95 96 97 494 496 497ฝากมา4คู่2ตัวแล้วก็3ชุด3ตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมา19 19ก็เป็นแนวทาง2ตัว2ตัววิ่งนะ วิ่ง1วิ่งแก้วเนาะ ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาเลยเจ้านี้ ผีเสื้อเทวดา8 3 5 9 4 0 9 5 0 5 4 8 9 5 4 5 3 9 คูณบนล่าง50 04 39 54 35ต่อมาเลยเจ้านี้ ผีเสื้อเทวดา แนวทันดับบนล่าง21 26 24 13 17 10นะท่านมีรายชุดหน้าคลิปหน้าจอได้ ดับบน154ครั้งหลุดมา27ครั้ง ดับล่าง154ครั้งหลุดมา28ครั้ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมา รัก ฝากมา คู่ 2 ตัว 24 26 25 27 90 91 92 94 12 14 15 16 45 46 47 49 เคปหน้าจอได้นะท่านมีหลายชุดนะ มาต่อกันเจ้านี้เลย มิสเตอร์เค ฝากมา 0709 1013 1617 2730 3643 4749 63 66 67 68 72 ก็ฝากมา30ชุดนะท่านเคปหน้าจอได้ต่อมา เจ้านี้ก็ฝากมารวมชุด3ตัว067 045 1โทษที916 349 964 046นะท่าน รวม6ชุดนะ ถ้าพอชมนะครั้งนี้1สิงหาคม เลื่อนมาเป็นพรุ่งนี้นะท่าน31กรกฎาคมนะ อย่าลืมนะท่านอย่าลืม ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมานะท่านคู่2ตัวโบนเนาะ ฝากมา3738 36 37 38 36เจ้าแก้เจ้าแก้เจ้าคี ก็ฝากมาอีกหนึ่งแนวทางคู่3คู่2ตัวบน ต่อมาครับชุด3ตัวครับท่าน036 037 038 026 027 128ก็ฝากมา6ชุด แนวทาง ชุด3ตัวต่อมาเจ้านี้ ผสมรวมตัวคู่2ตัวบนตรง เจ้าสุขอันธพาลและก็คนโคราชและก็เอ็กเพนนะ15 16 17 18กลับตัว25 26 27 35 36 37 38 45 46 47 48กลับตัว ต่อมาเลยเจ้านี้รักนะรัก ฝากมา คู่2ตัว56 66 559 566 568คู่55 56 955 865ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาเจ้านี้เลยเจ้านี้รัชนกนะ เจ้ารัชนกก็ฝากมา30 50 38 58 2ตัวบนเด่น3กับ5แล้วก็ฝากมาชุด2 3 0 2 3 8 2 5 0 2 5 8นะ ก็ฝากมาอีกหนึ่งใบด้วยก็ขอบคุณมากเลย ทุกแนวทางที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย